สรุปข่าวเด่นจังหวัดสมุทรสงครามประจำเดือนมกราคม 2568 วันที่ 14 มกราคม 2568 นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 8 มกราคมที่วัดดาวโด่ง ตำบลคลองเขิน อำเภอเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 17 มกราคมที่อาคารกิจกรรมวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2568 หลังจากนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2568 นำจิตอาสาร่วมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบให้มีความสะอาดเป็นระเบียบและสวยงาม 1 มกราคม 2568 นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารพระอารามหลวง 3 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจหลักและจุดให้บริการประชาชนพร้อมมอบสิ่งของเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน 4 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามลงพื้นที่เยี่ยมชุมชนตลาดน้ำบางน้อยณตลาดน้ำบางน้อยอำเภอบางคนทีเพื่อหารือแนวทางการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำบางน้อย 6 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมโครงการชูธรรมนำชีวิตเข้าวัดทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ณวัดลาดเป้งตำบลนางตะเคียนอำเภอเมืองสมุทรสงคราม 7 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมอบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนการสอนณโรงเรียนวัดสัทธาธรรมตำบลบางจะเกรงอำเภอเมืองสมุทรสงคราม หลังจากนั้นเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ตามโครงการกาชาดรวมใจสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้จังหวัดสมุทรสงครามปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 8 มกราคมที่บริเวณลานจอดรถเทสโก้โลตัสสมุทรสงครามนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดสมุทรสงคราม 9 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเพื่อน้องคนพิเศษประจำปี 2568 พร้อมจับฉลากรางวัลและมอบของขวัญแก่เด็กๆที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม หลังจากนั้นได้นำคณะเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามเข้าเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบของขวัญวันเด็กแก่เด็กที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า 11 มกราคมเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่บริเวณริมเขื่อนวัดช่องลมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรกจัดขึ้นจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเยาวชนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรและที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางสะแกอำเภอบางคนที 14 มกราคมที่อุทยานร.2 นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในการประชุมสำรวจพื้นที่เตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2560 15 มกราคมนำคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเยี่ยมชมการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของกรมการพัฒนาชุมชนณครัวเรือนในพื้นที่ตำบลกระดังงาอำเภอบางคนที และในวันเดียวกันนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนและหน่วยบริการจังหวัดสมุทรสงครามเคลื่อนที่ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลกระดังงาอำเภอบางคนที 16 มกราคมที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 จังหวัดสมุทรสงคราม 20 มกราคม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอัคราพรหมเผ่า เป็นประธานในการประชุมหารือ การแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม และนำคณะลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาผลกระทบการรุกรานของปลาหมอคางดำต่อเกษตรกร 21 มกราคม นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกิจกรรม โครงการชูธรรมนำชีวิต เข้าวัดทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ ณ วัดเกตการาม ตำบลโรงหีบ อำเภอบางคนที 22 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย 103 ปี ณ โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนถาวรานุกูล อำเภอเมือง 22 มกราคม ที่ศาลเจ้าไทเพ้งอ้วงกง ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ในงานประจำปีศาลเจ้าไทเพ่งอ้วงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในการมอบใบประกาศนียบัตรและเงินรางวัลในการประกวดสำรับอาหารพื้นถิ่นหากินยากสมุทรสงคราม ตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และมรดกภูมิปัญญา ณ อุทยานร2 23 มกราคมที่สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานนำคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การดำเนินงานของผู้ประกอบกิจการประมง สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด เพื่อประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมและพัฒนาตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด24 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ลงเข้าสวน ชวนมารักบางสแกครั้งที่ 3 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ ตำบลบางสแก อำเภอบางคนที จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่รู้จักหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันคนพิการสากลจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2567 ณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคมต่อคนพิการ และให้โอกาสได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมอย่างสร้างสรรค์ 27 มกราคมที่บริเวณคลองหมื่นหาน หมู่ที่ 6 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นำคณะร่วมกิจกรรมลงแขกลงคลองกำจัดปลาหมอคางดำ จังหวัดสมุทรสงคราม ครั้งที่ 3/2568 28 มกราคมที่บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีปล่อยขบวน รถรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามหลังจากนั้นช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเดินทางไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2568 ที่วัดบางกระพร้อมอำเภออัมพวา 29 มกราคมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะเหล่ากาชาดจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบเงินสงเคราะห์และสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอัคคีภัยณตำบลบางกระบืออำเภอบางคนที วันที่ 3 มกราคมที่โรงแรมริเวอร์ตันนายกรกฎวงศ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้งกิจกรรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 24 มกราคมนายกรกฎวงศ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถวัดบางใหญ่ตำบลกระดังงาอำเภอบางคนทีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี 22 มกราคมนายรณชัยพุ่มเจริญเป็นประธานเปิดการจัดประกวดสำรับอาหารพื้นถิ่นหากินยากจังหวัดสมุทรสงครามณอุทยานร2เฟ้นหาสุดยอดฝีมือการปรุงอาหารและจัดสำรับเมนูอาหารคาวหวานเพื่ออนุรักษ์สืบสานเมนูอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสมุทรสงครามเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย 24 มกราคมนายรณชัยพุ่มเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดเทพประสิทธิ์คณาวาสตำบลท่าคาอำเภออัมพวา และวันที่ 29 มกราคมนายรณชัยพุ่มเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดโครงการอบรมค่ายลูกเสือเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดสมุทรสงครามได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
กลองตะวันลับตาจันส่องรักแม่เนื้อทองสมุทรสงคราม